และเราก็ถึงเวลากลับประเทศไทยกลับบ้านของเรานะคะทุกคนสำหรับคนที่มาจบทริปยุโรปที่ประเทศมอลตานะคะ Tax refund ของที่นี่นะคะ หรือ tax free ของที่นี่นะคะ ต้องบอกเลยว่ามันแอบหายากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีเป็นเคาน์เตอร์ใหญ่โตเหมือนที่สนามบินใหญ่ ๆ ที่อื่นนะคะ แต่ว่าที่ tax refund ของมอลตาเนี่ยนะคะ ก็คือ นี่ค่ะทุกคนคืออันนี้เลย อันนี้ก็คือเวลาเรามาถึงใช่ปะเราต้องหยิบโทรศัพท์อันนี้แล้วบอกเขาว่า เออ ฉันกำลังจะทำ tax refund นะ ก็คือหยิบขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เขาเดินลงมาค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเหมือนแบบว่าทริปมันไปต่อเครื่องที่อื่นที่ยังเป็น UN Nation อะนะคะ อย่างเช่นวันนี้เมียวไปต่อที่แฟรงก์เฟิร์ตเนอะก็คือเขาก็จะไม่แต้มให้นะคะ เขาบอกว่าให้เราไปแต้มที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ดังนั้นวันนี้เมียวก็เลยต้องไปแต้มที่แฟรงก์เฟิร์ตแทนนะคะ แต่สำหรับใครที่กลับมอลตาและ direct กลับประเทศในกลุ่มที่เป็น non EU นะคะ ก็สามารถแต้มที่นี่ได้เลยค่ะ มันอยู่แบบ departure terminal เนอะนี่คือ departure terminal ทั้งหมด แต่ว่าแบบอยู่ริมสุด ริมสุดเลย แล้วก็คือ โทรศัพท์เครื่องนี้ค่ะทุกคน เอาล่ะจบทริปมอลตาแล้ว เดี๋ยวเรากลับประเทศไทยกันแล้ว พบกันใหม่episode หน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ บ๊ายบายดูนะคะคนนี้ แต่งตัวเตรียมนอน บ๊ายบายสิ
เป็นไง มีไก่ย่างปะ
ผลไม้เราชอบกินอันนี้มากเลยอ่ะ มีทุกอย่างที่เราชอบกินอยู่ในนี้ มีไก่ย่างด้วย มีซุป ginger แครอท <laughs> งู
ตอนนี้เราสองคนนะครับหลังจากที่ตรวจเช็คกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โดนตม.เขากักตัวไปแป๊บหนึ่งหาว่าเรามีสารระเบิดนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คแล้วทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไร ก็รอดนะครับผ่านมานะฮะเราก็เลยมานั่งทานอาหารกันที่ในเลาส์นะครับ ที่นี่เนี่ยอาหารค่อนข้างเยอะนะครับ หลากหลายมีทั้งซุปมีทั้งเนื้อมีทั้งขนมปัง แล้วก็กาแฟที่ดีนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะครับจะมีความสุขสนานในการดูคลิปของเราที่ประเทศมอลตานะครับ
ชอบกินอันนี้
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะต้องบินต่อไปที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับ เพื่อต่อเครื่องกลับยังประเทศไทยของเรา ที่เราต้องไปต่อเครื่องที่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเพราะว่าเราเลือกบินกับสายการบินไทย สายการบินอันเป็นที่รักของคนไทยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะติดตามเราทั้งสองคนในคลิปถัดๆไปนะครับ บ๊ายบาย